วันนี้เราจะมาเที่ยววัด
วัดอะไรฮะ
วัดเขาตะแบกนะฮะข้างบนก็จะเป็นแบบสะพาน สะพานกระจกอยู่นู่นเห็นไหมนู่น
จะมี ใช่
อุ้ยมัน ชันจริงนะเนี่ย
น้องพากูไปทำอะไรวะ มึงพากูไปทำอะไรวะ
<laughs> ดู
ผมไม่รู้สึกกลัวแล้วเนี่ยข้างล่างอ่ะผมกลัวฝนตกแล้วเนี่ย ขอขอโทษนะครับ ฟังเราฝั่งนี้หน่อย
นี่ฮะ โค้ดดีมีแบงค์ด้วย
เหรอ
แบงค์
อุ้ยน่าสนใจนะ
ใจฮะ สวัสดีครับผม
จุกรู
แม่วันนี้ครับวันนี้เราจะมาเที่ยววัด
อ่า วัดอะไรฮะ
วัดเขาตะแบกนะฮะข้างบนก็จะเป็นแบบสะพานสะพานอะไรวะ
สะพานแบบสกายวอล์กเกอร์
อ่าเป็นสะพานกระจกนะ
ใช่
ช่วงนี้เราเพิ่งว่างไงอาทิตย์ผ่านมาเราไปทำอะไรมา
ว่า เพราะเราไปดำน้ำปลูกป่าปลูกการังอะไรเงี้ยฮะ
นี่นี่นี่นาฬิกาใหม่
โอ้โหเหี้ยออกกล้องด้วย
อันนี้อะไรก็เป๋านี่ใหม่ไหม
กระเป๋าใหม่ด้วย
เหรอวันนี้แต่งตัวหล่อมาเที่ยววัด
วันนี้แต่งตัวใช่ฮะ
โอเค
นุ่งขาวห่มขาวครับมันมันเที่ยววัด
อืม วันนี้บรรยากาศคนก็ไม่ค่อยเยอะมากนะวันนี้วัน วันเสาร์นะพรุ่งนี้รวยนี่
แต่วันนี้ยัง
<laughs> ไปฮะเดี๋ยวเราสแกนอุณหภูมิก่อนรอ
ช่วงนี้เป็นมาตรการของโควิดนะครับเราก็ต้องทำตามที่เขาบอกไว้
อืมง่วงปะเนี่ย
นิดหน่อยฮะเพราะว่ากินอิ่มกันมาตะกี้
นิดหน่อย <laughs>
เริ่มมีอาการแล้วอาการเริ่มออกแล้วเริ่มขึ้นตาเริ่มแล้ว
มาเดี๋ยวเราเดินเข้าไปกัน
ที่ก็จะมีร้านขายของฮะ
อะไรนะอันนี้ อืม
แล้วก็พวก ทำบุญตู้อธิษฐาน
ตู้
ต่างๆนะฮะ
เฮ้ยโฟสเราทำบุญไหม
เดี๋ยวเราเดินชมก่อน
เฮ้ยเราต้องทำบุญด้วยไอเราเราเราทำบุญกันเราซื้อเส้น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 ไปเรากำลังซื้อโบโบอธิษฐานนะนี่
ทำบุญ ดู
อธิษฐาน สีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินโฟสเอาสีอะไรดีวะ
อย่างสีแดงนี่อะไร
สีแดงที่ yellow เที่ยววัดวัด
โอ้วัดวัดงั้นเราต้องสำรวมหน่อย
เอาโฟสเอาเส้นหนึ่ง
สีอะไรดีเพื่อน
เนี่ย สีแดงโชคลาภงานงานรุ่งเรือง
เอาอะไรดี
สีส้มไง ทุกเรื่องสมเอาสีส้มมาเนี่ยฮะ
สีส้มสองอัน
อืมจ่ายตังค์เขายังอ่ะ
โอนเข้าตู้บริจาคแล้ว
อ๋อขอบคุณครับ นี่ครับเราได้มาแล้ว
เขียนก่อน
ได้อะไรมาเขียนว่าอะไรอ่ะ
เขียนชื่อไง
เหรอเขียนนะโฟสเขียนเป็นภาษาจีนด้วยนะ
ชื่อภาษาจีนนี่คุณชื่ออะไร
หวังสีเจ้า เที่ยววัดวัด
โอ้วัดวัดไม่ค่อยดี
เพื่อนผมว่าเป็นคนดีนะฮะพวกเราเนี่ยจริงๆแล้วนะเข้าวัดทำบุญ
ตกเย็นกินเหล้า ภาษาจีนนี่เขาเขียนเขาเขาเขียนว่าไงฮะ
ฟองช่างเฉียงกังก็
แปลว่า
ก๋วยเตี๋ยวชาม
เออเขียนเรียบร้อย
<laughs> นี่ฮะ เราได้แล้ว
เขาให้พันหัวป่ะแบบใส่หัวเป็นนะเออ
เนี่ยเหรอ
แล้วก็เดินไปจะได้รู้ว่ามาวัดแล้วเออ
<laughs> เออ นี่มีข้างข้างข้างวัดมีเสียงเนี่ย
จะมี
สะพานกระจกอยู่นู่นเห็นไหมนู่น
ใช่
เห็นไหม
เราก็ต้องเดินขึ้นไป
อืมแล้วระหว่างทางเราก็จะเป็นแบบ เอ้ยอารมณ์ตอนทางเข้าเหมือนเหมือนอารมณ์แบบญี่ปุ่นเหมือนกันนะขณะที่เราเดินอยู่ก็ประมาณสามโมงนะ
ใช่ อุณหภูมิประมาณสามสิบสององศานะฮะ
โหสามสองเลยอ่ะโคตรร้อนอ่ะ
ก็อากาศค่อนข้างเย็นนะอันนี้คาดว่า
<laughs>
คาดว่าหิมะน่าจะตก
เอ้ยแต่ระหว่างทางที่เราเดินมันก็ได้แบบบรรยากาศมันก็โอเคเลย
คือ ใช่ฮะ นี่ก็จะมีที่เราซื้อมากันเมื่อกี้นะฮะ
อืม
เอาไว้ผูกเพื่อ
อ่าเขาก็จะมีคนมาผูกกันอธิษฐานอะไรกันอย่างเงี้ยนะ
ใช่ฮะ
เหมาะสำหรับแบบคู่รักอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอืม
คู่รัก ที่เกาหลีเขาจะมีแบบว่าเอากุญแจมาไขใส่แต่ว่า
อ๋อเคยเคยไปเคยไป
ไม่เคย
<laughs> อ๋อ
ฟังเขามา
เขาว่า
<laughs>
อันเนี้ยไอ้ตรงที่เราเดินไปเนี่ยคือขั้นขั้นแรกนะเดี๋ยวเราจะมีการเดินขึ้นเขาลัดเลาะไปอีกตรงนั้นบรรยากาศมันดีแต่ว่ามันจะเหนื่อยหน่อย
ไกลหน่อยแต่ว่า
พอไปถึงสะพานปุ๊บเราก็อาจจะมีค่าเข้าหน่อยมั้งรู้สึกใจ
ใช่ค่าเข้าประมาณสี่สิบบาทครับผมอ่านป้ายมาเมื่อกี้ใช่ใช่ค่าเข้าสี่สิบบาท
ใช่เหรอ เอาแม่งเก็บรายละเอียดไว้ในคนนี้
เนี่ยแน่นอนครับผม
อืมโอเคครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในก่อนเพราะว่าตอนนี้โคตรร้อนเลยว่ะ
งั้นดู ร้อน ร้อนอะไรหิมะจะตกโอ้โหอากาศประเทศไทยตอนนี้เย็น
โอเคไป
โอเค
สำหรับทางขึ้นนะเขาจะมีให้เลือกสองทาง นี่นี่
ว่าบันไดกับทาง
มีทางซ้ายทางซ้ายกับทางขวาเราไปทางซ้ายดีกว่า
เรียบๆใช่เพราะว่า
เดี๋ยวไม่เหนื่อย
เอาทางที่สบายที่สุด
<laughs> สบายอะไรเนี่ยเหนื่อยเอ้ยเรา
อันนี้เหนื่อยเหรอ
เออเหนื่อยโคตรไกลอ่ะร้อนอ่ะคือถ้าใครมาที่เนี่ยฮะแนะนำให้ใส่พวกรองเท้าผ้าใบมา
ใช่
เออรองเท้าผ้าใบถ้าเป็นรองเท้าวิ่งได้ก็จะดีมากเลย
แต่ถ้าเขาให้ขับรถขึ้นมาได้ก็ขับรถขึ้นมาแต่ว่า
เฮ้ยมันรถรถขึ้นได้นะบนเนี้ย
เหรอ
แต่ว่าเฉพาะแบบพวกพระอะไรพวกเนี้ยเออ
ก็แนะนำให้แต่งผ้าเหลืองใส่ผ้าเหลืองมา จะได้ขับรถขับรถขึ้นมาได้พอถึงสะพานกระจกก็ถอด
<laughs> แนะนำว่าไม่ต้องมามึง
<laughs>
ไม่มีที่นั่งรอด้วย แปลว่ามันอาจจะมีรถนะเว้ยแบบอันนี้เขาไม่นั่งรอวะเผื่อคนสูงอายุอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ๋อ ก็อาจจะเป็นได้ฮะ
เดี๋ยวดูฟิลข้างในเวลาเดินไปอย่างเงี้ย นี่ เดี๋ยวเราลองมาดูกันแล้วว่าใครจะเหนื่อยก่อนกันแล้วเฮ้ยได้ข่าว
มันก็เหนื่อยทั้งคู่แหละฮะ
ช่วงนี้คุณไปออกกำลังกายมาดิอ๋อ
วันนี้ช่วงนี้ผมฟิตจัดเพราะร่างกายของผมนี่มันต้องการเอาเหงื่อออกมากเลยเพราะว่ามันไม่ไหวแล้ว นี่นะประชาชน
แล้วอากาศมันก็ร้อนหน่อย
ก็เริ่มมากันแล้วนะเริ่มเยอะ ชน
นี่นะครับ หลังจากผ่านไปได้ประมาณห้าสิบนาทีได้ปะสิบนาที
ได้อยู่ฮะ
แล้วเป็นยังไงวะตอนนี้
ก็เริ่มก็เริ่มเริ่มลิ้นพันแล้วตอนนี้
<laughs> มันไม่ไกลแต่ว่ามันชันดู ดูความชัน แต่ว่ามันล่มนะ ขณะโอ้ยโอ้ย
โอ้ย แย่
<laughs> ดูขา
แย่เหมือนกันนะ
เหงื่อออกแล้ว เริ่มเปียกแล้วครับ นี่เขามีคนมาพันด้วยอย่างเงี้ย
ใครมาที่นี่ก็กว่าจะถึงสะพานกระจกก็ขอแนะนำว่าเอาเสื้อมาเปลี่ยนด้วย
เปียกอะ
ไม่งั้น ไม่งั้นถ่ายรูปไม่สวย
เอาน้ำมาด้วยน้ำน้ำกับรองเท้า
นะฮะ ใช่
ผ้าใบสำคัญมาก โอ้นี่ดู
เอาทีนี้ทีนี้ผมรู้แล้วว่า
หืม
ผมรู้แล้วว่าเก้าอี้ที่เขามานั่งอ่ะเขาไม่ได้เอามานั่งรอรถหรอก
อะไรนะ <laughs>
<laughs> เอามาให้คุณนั่งกันนั่นแหละ
ครับลุยครับลุยลุยครับนี่อะไรไง โหด้วย
โอ้โหโคตรชันเลย
<laughs> อุ้ยมัน ชันจริงนะเนี่ย
น้องพากูมาทำอะไรวะ มึงพากูมาทำอะไรวะ
<laughs> ดู
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เพราะร่างกายของผมนี่มันต้องการเอาเหงื่อออกมากเลยเพราะว่ามันไม่ไหวแล้ว แต่เย็นนี้ไม่ไหวนะ
โอ้ อย่าเลยเหนื่อยไหม นี่จะถึงแล้วเนี่ย อีกนิดเดียวคือทางเดินมันมันชันแต่ว่ามันไม่ร้อน ดีตรงที่ไม่ร้อนเนี่ยใช่ปะล่ะ
บอกว่าใช่ก็ ก็ยังไงอยู่
เดี๋ยวมึงเจอทางลงอีก ทางลงเราจะลงเป็นบันไดแบบขั้นเยอะๆ เดี๋ยวเราจะนับขั้นบันไดตอนลงกัน
โอ้โหไม่มีเหี้ยอะไรทำแล้วพันไปไหน ถึงแล้วครับ ถึงแล้ว
ว้าวถึงแล้ว นี่ครับตอนนี้เราถึงข้างบนแล้วข้างบนก็เป็นลานโล่งๆแต่ว่ามันยังไม่ถึงอะไรนะไอสะพาน
ใช่ครับ
เออ
ต้องใช้
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เฮ้ยผมล้างหน้ามาผมล้างหน้ามา
เหนื่อยไหม
เหนื่อยอยู่นะเหนื่อยใช้ได้เลย
กี่เปอร์เซ็นต์
แต่ว่าสุดยอดเลยจริงๆก็ประมาณสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์
กี่เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหนื่อย
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ไม่เหนื่อยอ่ะ
ที่ค้างคืนนี้เป็น
ที่พักเราไปแบบสไตล์ loft นะ loft loft เข้ามาอยู่
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปต่อฮะ วันนี้ก็มีพระอะไรเนี่ยโพส องค์มีหลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวดแล้วก็พระพุทธเจ้านะครับ
องค์ซ้ายองค์ซ้ายอะไร น่าจะหลวงพ่อโตนะ
อ๋อหลวงพ่อโตหลวงพ่อทวดแล้วก็พระพุทธเจ้านะฮะ นี้
โอ้ยโห คือคือเอ้ยคือขึ้นมาแล้วแบบลมแม่งเย็นว่ะหรือว่าวันฝนมันจะตกใช่ไหม
รู้สึกว่าตอนนี้มันจะเริ่ม ลมมันเย็นไม่ใช่อะไรฮะ คุณคุณแหงนแหงนกล้องไปดูทางนู้น
<laughs> ท้องฟ้า ดูเมฆ
ฮะ
go
นี่ก็เป็นทางลงอีกนะครับลงเพื่อจะให้เราขึ้นอีก
ไม่มันเป็นทางที่แบบเหมือนเขาทำทางไปตามรูปแบบเขาว่ามันกำหนด ทางชัดเจนได้ไม่แน่นอน
อ๋อ
อืม
นะแต่ผมมันเหนื่อยแน่นอน บอกเลยโอ้ยจะถึงแล้วนี่
นิดเดียวเองประมาณสองร้อยเมตรเดินจากจุดพักเมื่อกี้ฮะเอาถามจริงคุ้มไหม <laughs> เฮ้ย
ก็ก็แล้วผมต้องเห็นก่อนดิผมยังไม่เห็นไงตอนเนี้ย
แต่ อ่าลมมันดีมากเลย
ลมมันดีแล้วผมก็สังหรณ์ว่าเราจะลงไม่ทัน
ไม่ทันฝนตก
ใช่
แต่วันนี้โชคดีคนไม่ค่อยเยอะมากขนาดวันเสาร์นะ หรือเขารู้เรามา
ใช่น่าจะรู้ว่ายูทูบเบอร์ชื่อดัง
<laughs> ชื่อดังเนี่ย
อันดับหนึ่งของประเทศไทยกำลังจะมา
เออยังไงฝาก กดอะไรด้วยนะ
<laughs> ตอนนี้ยอด sub เราก็ใกล้จะถึงสามแล้ว
<laughs> หลอกเรา สามร้อย
สามล้าน
เฮ้ยตอนนี้สามร้อยยี่สิบเอ็ดแล้วนะ
เออ มึงเล่นมุกผิดอ่ะมึงต้องบอกสามล้านไม่ใช่เหรอวะ
<laughs> มา ข้างบนก็จะมีเป็นที่นั่งนะแล้วก็มีจุดซื้อตั๋วซื้อตั๋ว ก็มีที่นั่งรอเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วก่อนนะ เออเขาไม่รับโอนด้วยนะต้องเป็นเงินสดเท่านั้น
ใช่ดีนะวันนี้ผมพกมา
<laughs> พกเงิน
ปกติเราจะไม่พกมา
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราซื้อตั๋วกันก่อน
นะครับเพราะว่าตอนนี้หิมะกำลังจะตกแล้ว ประเทศไทยเราช่วงนี้อากาศแปรปรวนฮะ
<laughs> หน้าที่เรามามันคือหน้าฝนนะ
ใช่ฮะ
ถ้าฝนตกนี่เขาอาจจะไม่ให้ขึ้นไอ้สะพานแก้วได้นะ
ใช่ครับเพราะว่ามันมันจะลื่นฮะ
อ่า
แต่ผมไม่ต้องไม่ต้องฝนตกผมก็ลื่นอยู่แล้วเพราะผมหล่อลื่น นี่
<laughs> ใส่ใส่ไปในรองเท้าเลย
เออ
เลือกเลย
เดี๋ยวจะพยายาม
เข้ากันมาไว้ นี่ครับเราเป็นเหมือนถุงเท้าอ่าใส่เดี๋ยวเราใส่แป๊บนึงนะฮะ ตอนนี้ฝนกำ ใกล้จะตกแล้ว
ดูข้างล่างครับดูข้างล่าง เราต้องรีบดูครับ
รีบดู
เพราะว่า ฝนฝนมันใกล้จะตกแล้วฮะทุกคน
โอ้
ตอนนี้บรรยากาศดีมาก
อะ ดูมันไล่มันไล่มาแล้วไล่เออ
ไล่มา ผมไม่รู้สึกกลัวตอนเนี้ยข้างล่างอ่ะผมกลัวฝนตกเลยนะ ขอขอโทษนะครับ ฟังเราฝั่งนี้หน่อย
นี่ฮะ อารมณ์ก็จะประมาณนี้อากาศดีๆ
ใช่ฮะอากาศดีมาก
อืม
น่าจะถ่ายไว้หน่อย
ถ่ายเลย
ถ่ายกันอ่ะ
ถ่ายรูปเหรอ
เราอะถ่ายกันไว้
โอเคครับเป็นไงเพื่อนอารมณ์โคตรดีอ่ะ
ยอดครับโอ้โหบรรยากาศดีมากตอนนี้แดดจ้า
เร็วอย่าฝนตก ปลูกไอ้นี่ยัง
ยังไม่ได้ผูกเลยฮะเราต้องมาผูกที่ที่สูงที่สุดตอนนี้
เออ อ๋อปะ นี่เราเดินเสร็จแล้ว
ผมปีนหลังคาแป๊บนึง
เฮ้ยกล้องวงจรปิดเลยอะ
เอาละ เราจะผูกตรงไหนกันดีฮะ
นี่ข้างนอกก็ได้ข้างนอกถอดถอดถอด
ข้างนอกดีกว่า ใช่ฮะนี่ก็คือทางออกแล้ว
แล้วก็เริ่มมีเริ่มมีละอองน้ำมาแล้ว
ใช่ฮะเพราะว่ารีบรีวิวนิดนึง
เฮ้ย เดี๋ยวฝนมันตก
เพราะว่าไม่ได้แล้วจริง
เออทางเดินเรามันจะไม่มีร่มเลยอะอุ้ยดูข้างล่างมีไอ้นี่ด้วยร้านอาหารเนอะ
ๆแบบ
feel แบบ
feel แบบป่าๆนะ
เออเหมือนอยู่บนเขาเลย
เรียกอันนี้เรียกอาหารป่าไหมฮะ
เรียกอะ
เหรอ
เรียกอาหารชาวเขามากกว่า
ชาวเขา
อ่าเป็นอาหารชาวเขา
เต้าเต้าหู้ไงเต้าหู้แบบชาวเขาไหม
<laughs> ตอนนี้เรากำลังหาที่พันอยู่นะฮะ ไอทางเดินเมื่อกี้เราก็เรียบร้อยไปแล้ว
ใช่ นี่ฮะดูป้ายทางออกอะ เราต้องกระโดดลงไป
<laughs> โอ้โหเหี้ยเหมือนจะปิวเลยอ่ะ
แล้วเราไปดูข้างหลังกันดีกว่า
โอ้ยดูข้างบนสวยมาก โอ้ นะครับ
สุดยอดเลยฮะนะครับผมจะผ่านไปแล้วนะ สาธุ
สาธุ ขออะไรไว้
นะ ขอให้รวยขอให้รวยแน่นอน
เฮ้ย เฮ้ยฝนฝนตกว่ะมึงขอให้ฝนหยุดปะวะเมื่อกี้
ไม่ใช่เลย
ไม่ได้ขอเลยเหรอ
ไม่ได้ขอเลย
อ่าต่อไปก็จะเป็นการเดินลงนะฮะ
ฮะ
สำหรับการเดินลงก็จะมีสะพานเอ้ยมีขั้นบันไดแบบเยอะมาก เดี๋ยวเดี๋ยวระหว่างลงโอ้ยชันว่ะ
ฮะ
เดี๋ยวระหว่างลงเราก็จะมี ร้านค้ามีไอติมด้วยโค้ด
น่าสนใจเหมือนกัน
ก๋วยเตี๋ยวมี
น่าสนใจฮะซาลาเปาหมูสับไส้ครีมโอ้โหมีหมดเลยฮะ
น้ำ โอ้โห
เราก็เราต้องโดนซะหน่อยแล้วล่ะ
ต้องโดนหน่อยวะ
น่าโดนสักนิด
อ่าเดี๋ยวมาโดนของกินกันนะ ฮะ
ซาเปาดีกว่าดูแล้ว ขนมจีบ
เนี่ย
เอาไหมขนมจีบไหม
อิ่มว่ะเนี่ยจะกินป่ะ
ขนมจีบไปไหนไหม
อืม ไป
ขนมจีบขายไงฮะ
ขายเป็นชุดจ้ะชุดละห้าสิบบาทจะรวมไส้จ้ะ
อ่ะเอาชุดหนึ่ง
ซาลาเปาก็มีจ้ะ
เอาแต่ขนมจีบ
เป็นไงบ้างครับขนมจีบ
นี่ฮะเราก็ได้ขนมจีบวัดเขาตะแบกมาแล้ว
เออเออนี่ครับต่อไปเป็นการลงแล้วนี่
ห้าสิบบาท
ดูคอนไดมันจะชันหน่อย ค่อยๆเดินไป แต่ว่าไม่รู้กี่ขั้นนะทีแรกผมจะชวนเพื่อนนับนะแต่ว่า
คิดไปคิดมาแล้ว
ไม่นับดีกว่าเอาเป็นเก็บตังค์ได้ไหมเก็บ
เก็บตังค์เนี่ยเราโกยเนี่ย
เก็บ
เราโกยขึ้นมาปุ๊บรวยเลยฮะ
รวย
กว่าจะลงไปถึงข้างล่างนี่น่าจะได้ได้หลายร้อยอยู่ดูแล้วเราจะเน้นแต่เหรียญสิบ
ไอ้นี่หัวหัวธุรกิจเนี่ย
หัวการค้าครับเราต้องเก็บเหรียญใหญ่อย่างเดียว
เออครับ เออว่างั้นหนักนะ
ใช่
ตอนตอนเราก้าวมาแรกๆมันมันไดมันยาว
ใช่
กว้างแต่ว่าพออันนี้มันเริ่มชันแล้ว
แต่ถ้าใครรีบก็ผมแนะนำว่าให้กลิ้งลงไป
โค้ดดีมีแบงค์ด้วย
เหรอ
แบงค์
อุ้ยน่าสนใจนะ
ใจฮะเที่ยววัดวัด
โอ้วัดวัดนะเราต้องสำรวมนะวันนี้มีมีดีที่ทางลงนะ
เอา
ใครบาปไม่กลัวก็ก็แล้วแต่ฮะวันนี้ช่วงนี้ก็
เออ แต่ที่มึงพูดเนี่ยเหมือนมึงไม่กลัวบาปเลยไอ้ฟอส
ฮะ กูกลัวเด็กกูยังไม่หยิบสักบาทเลย
อืม bye bye กล้อง bye bye โอเคครับเดินไป โอเคครับ
อ่าผมก็จบ กันไปแล้วนะฮะกับวัด
อ่ะ
เขาตะแบก
ตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดเริ่มต้นที่เราเดินวนกลับมาแล้ว
ใช่ครับ
ใช้เวลา
ทุกอย่างเหมือนเดิมแต่มีเราที่ไม่เหมือนเดิมรู้สึกเราอิ่มบุญ
<laughs>
และผมกำลังจะอิ่มกับขนมจีบด้วย นะ
อ่าสำหรับใครที่จะมาเที่ยววัดตะแบกแบบเรานะสิ่งที่ต้องเตรียมเลยก็คือรองเท้าผ้าใบมีอะไรอีก
เงินครับ พวกกูจะเหนื่อยแล้ว
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่เงินเงินสดเงินสดอืม
เงินสดด้วยนะฮะย้ำนะเพราะว่าเขาไม่รับโอนนะครับ
แต่ข้างบนก็มีห้องน้ำมีน้ำใช้นั่นแหละมีกระดาษเช็ดหน้ากระดาษเปียกอะทิชชู่เปียกอะ
ต้องวิ่งไปหารถแล้ว
คือตอนนี้ฝนมันตกแล้วผมไม่เคยถ่ายคลิปแล้วฝนตกขนาดนี้ยังไงคนนี้กล้องเราไม่กันน้ำเลย <laughs> ครับ
ใช่ฮะ
ก็ต้องลาไปก่อนนะครับยังไงฝากอะไรไหม
ฝากกดไลค์กด subscribe กด
อ่า
dislike กดกระทืบไลค์กดอะไรกับช่องนี้ก็ได้ครับผม
<laughs> ใครมีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์มาข้างล่างเลยนะ
เออได้ครับคอมเมนต์มาว่ามึงพูดที่อะไรกันฟังไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์มาได้ครับ
<laughs> โอเคครับฝนตกแล้วเราต้องรีบขึ้นรถแล้วบาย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 
ตกแล้วเราต้องรีบไปครับตกแล้วสุดยอดแล้ว
<laughs>